เมื่อวานเหรอครับ ก็เป็นการคดีอาญาครับ
ใช่ครับ
ฟ้องร้องหมิ่นประมาทเร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังไม่ขอระบุว่าเป็นใคร มีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สด พูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับครบชุดครับฟ้อง
ครบชุดก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
5 ล้านครับ
โอ้
เอาที่ถึงที่สุดเมื่อวานเหรอครับ ก็เป็นการคดีอาญาครับ
ใช่ครับ
ฟ้องร้องหมิ่นประมาทครับน่าจะ เร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังไม่ขอระบุว่าเป็นใคร แต่ว่าก็เป็นบุคคลที่แบบว่าไลฟ์สดให้เราทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไร
เป็นคนที่เราเคยให้อภัยมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
<laughs> เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละ มันมีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สด พูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับ มันก็ชัดเจนอยู่ <laughs> จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยฟ้อง ผมไม่เคยฟ้องแฟนคลับ ไม่เคยฟ้อง หรือไม่แฟนคลับที่เป็นคนทั่วไปในสื่อออนไลน์ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะครับ นอกจากจะเป็นคนบุคคลสาธารณะที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือแบบว่าเป็น influ ที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อตามนั้นอ่ะอันนั้นผมจะฟ้องครับเพิ่งเคยฟ้องคนครั้งแรกครับ จริงๆแล้วก็ FC น่าจะรู้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่อยากบอกว่าใครเพราะว่าก็ลดความขัดแย้งเนาะซึ่งความขัดแย้งมันก็เกิดมาตลอดปีหนึ่งแล้ว ซึ่ง ตลอดเวลาอย่างตอนนี้ก็ยังไม่หายก็เลยไม่อยากพูดนะครับว่าเป็นใครแต่ FC น่าจะรู้อยู่ครับไม่มี เพราะว่าคลิปมันก็เยอะอยู่ครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องนี้ครับ เรื่องนี้มันนานแล้วครับเป็นการพูดจาที่เป็นการไลฟ์สดพูดเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงครับว่าเราไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
แต่น่าจะเป็นคนดักคนเก่า คนเดิมที่เคยมีปัญหากัน
น่าใช่นะครับว่าจริงๆแล้วผมก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งแหละครับผมเปิดทั้งผับทำทั้งคาเฟ่ทำทั้งค่ายเพลง ซึ่งผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลพนักงานที่ต้องดูแลเยอะ แล้วก็ความเชื่อถือของเรามันก็ลดลง งานพรีเซนเตอร์เรามันก็กระทบกับแบรนด์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้เรื่องเยอะอยู่นะครับ เรื่องเพศสภาพของเราด้วย เรื่องการที่เราจะไป มีการที่เราจะไปที่ไหนหรือไปกับใครเมื่อที่ผ่านมา ถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องเราของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ด้วย
ครบชุดครับฟ้อง
ครบชุดก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
5 ล้านครับ
โอ้
เอาที่ถึงที่สุดครับ
ที่หัวร้อน
ไก่เกลี่ยก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อวานเหรอครับอ๋อดูหนังตลกก็เลยหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะแบบมีนัยยะอะไรกับใครใช่ไหม
อันนี้คนก็สามารถคิดไปได้หมดเนาะแต่จริงๆแล้วผมก็หัวเราะในแบบว่าเราอารมณ์ดีเราดูคลิป
อ่า
TikTok มาเราก็อยากหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพวกพี่ต้องตีความไหม
ตีไปเลย พวกคุณตีอยู่แล้วนี่
เจอกันเมื่อไหร่ยังไงครับ
เจอใครครับ
ที่เราฟ้องอ่ะเขามีนัดไกล่เกลี่ย
อ๋อต้องรอศาลท่านแจ้งมาอีกทีนึงครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวันใช่ปะ
ยังครับ <laughs> ผมก็ชัวร์ถ้าผมไม่ชัวร์ผมก็ไม่ทำ
แต่ถ้าเกิดเขาไกล่เกลี่ยหรืออะไรเงี้ยยอมความได้ไหม
ลดราคาได้ครับลดราคาได้
อ๋อโอเค
แล้วได้ให้เท่าไหร่อ่ะ
มาเดี๋ยวอยู่ ที่อารมณ์มันนั้นด้วย
อ๋อให้เรามาด้วย
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ครับเอาไปเก็บไปให้ลูกครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสืออีก
โอเค
อ่ะ